ปิดท้ายกันที่แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาครับ เรื่องนี้แจ้งมาจากสสสนะครับนายแพทย์พงเทพวงศ์วชรไพบูลย์ผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสลงพื้นที่เทศบาลเมืองปากพูนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กระบวนการร่วมสร้างสุขภาวะชุมชนสู่ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งอย่างมั่นคงและยั่งยืนในรูปแบบ 8 สภาปากพูนได้แก่สภาเศรษฐกิจชุมชนสภาสุขภาพสภาผู้สูงวัยสภาวัยใสหัวใจอาสาสภาความปลอดภัยและภัยพิบัติสภาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาดนตรีและกีฬาและ 8 สภาสวัสดิการนะครับผู้จัดการกองทุนสสสบอกนะครับว่าแผนสุขภาวะชุมชนมุ่งเป้าให้เกิดกระบวนการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนทุกสภาเป็นการขับเคลื่อนสร้างสุขภาวะในชุมชนที่ครอบคลุมครับ
เราอยากเห็นการขยายผลเทศบาลแต่ละที่อบต.แต่ละที่จะมีจุดแข็งที่แตกต่าง และมีกระบวนการเรียนรู้ที่แตกต่าง ถ้าเราเห็นชุมชนเทศบาลที่มีความเข้มแข็งแล้วเรียนรู้ร่วมกัน นะครับและสร้างแรงบันดาลใจร่วมกันเราจะเห็นการพัฒนาที่ไม่ได้เริ่มจากภาพใหญ่ของส่วนกลาง แต่เริ่มจากภาพย่อยการกระจายอำนาจ การให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วม การให้ท้องถิ่นมาดึงพลังของชุมชน มาใช้ในการขับเคลื่อนสังคมทำให้เกิดความสุขนะครับ ซึ่งความสุขนั้นไม่ใช่แต่เพียงสุขภาพทางกายเท่านั้นเป็นสุขภาพใจ สุขภาพสังคม และสุขภาวะทางปัญญา ความหมายก็คือการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันที่เกิดขึ้นในสังคม และเราทำให้ประเทศเราสามารถขับเคลื่อนได้ อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนได้ครับ
สำหรับเทศบาลเมืองปากพูนร่วมกับแผนสุขภาวะสสสตั้งแต่ปี 2552 โดยใช้แนวทาง 3 สร้างคือสร้างการมีส่วนร่วมสร้างการเรียนรู้และสร้างการเปลี่ยนแปลงภายใต้หลักเชื่อมโยงแนวคิดด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิตซึ่งปัจจุบันใช้แนวทางพลเมืองมีความรู้อยู่อย่างไม่ยากจนสุขภาพคนแข็งแรงครับพร้อมกับพัฒนานวัตกรรม Line OA Smart City ทั้งข้อมูลบริการสุขภาพเฝ้าระวังสภาวะฉุกเฉินและภัยพิบัติพร้อมแจ้งเตือนภัยและแจ้งปัญหาทุกร้อนครับ